นี่เริ่มล่องเลยนี่ แต่ได้ลอยที่
อ้าวลอยกระทงมาแล้ว
มีแต่ที่ว่าอยู่
100ลอยกระทงลอยกระทง
หวานดีเลยครับพี่
เดี๋ยวขาออกมาค่
โลละ 45 บาท
อยไปซื้อที่รถ
อ๋อ <laughs> ซื้อกับผมไม่ได้เหรอซื้อกับผมเถอะ
มันหนักไง
ครับครับได้ครับนั้นไรเม็ดของแฟนมีเปล่าไม่รู้อยู่
แล้วที่รถไอ้ไม่ใช่ของตัวเองหรือไง
ของตัวเองนี่แหละ
อ๋อรับคนละครึ่งด้วย
ครับคนละครึ่ง
อ๋อเดี๋ยวมาสแกนงั้น
ฮะ จะสแกนกับผมไม่สแกนกับแฟน
ไม่เห็นค่ะเข้าไปขายในหมู่บ้าน
พักนี้ไม่ค่อยได้วิ่งแม่เพราะว่าขายจากนี้เสร็จก็เข้าตลาดนัดต่อเลย
อ๋อ
เข้าตลาดพี่จิ๋วแม่ปกติแต่ก่อนก็เคยไปวิ่งอยู่นั่นแหละ ทีนี้เรามีตลาดลงประจำแล้วแม่ก็เลยเข้าตลาดเลย
มีเจ้าหนึ่งวิ่งเข้าไปอยู่หลายเจ้าอยู่สองเจ้ามั้ง
ขายดีไหมก็ขายโลเท่าไหร่แม่
ไม่รู้ไอเป็นมะม่วง
อ๋อพวกมะขายมะม่วงขายส้มอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ มะม่วง เขาบอกว่ามะม่วงเขียวเสวย เขียวเสวยที่ไหนมะม่วงเขียวใหญ่แหมมีเติมเสวยไปด้วย <laughs> ตลาดนัด ตลาดนัด มาแล้วกระทง
ดอกไม้ดอก5 บาท โอ้ตุง20นะ
ได้อะไร ยังไม่ได้ เราจะเดินไปข้างหลัง
ร้านเลยตรงนี้
มุกมา ตลาดนัดภาคใต้ อุ้ยแดด แดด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  เริ่มจะเก็บกันแล้ว
ไทยพัน
คนละครึ่งแขวนกันบรองตองแตง
รอยเดียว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 
ไม่ไอ้เด็กนวลยางสองตัวนวลยางตั้งเด็กอีกสามตัวนวลใจครับ น่านั่นค่าเจ็บเลยนะ มีโล204ค่ะ